คนปริศนาที่ถูกฆาตกรรมในแคลมอสที่ฟลอริดาในปี หนึ่งเก้าแปดแปด โดยเจ้าหน้าที่ยังไม่สามารถระบุตัวตนของเหยื่อได้ และยังไม่รู้ว่าเหยื่อถูกฆาตกรรม หรือเป็นการฆ่าตัวตายกันแน่ และโดยหลักฐานส่วนใหญ่ เชื่อกันว่าเหยื่อถูกฆาตกรรมข่มขืน และจนกระทั่งมีการทดสอบ ดี เอ็น เอ ในปี สองพันสิบห้า และโดยการตรวจสอบในเบื้องต้น คาดว่าเธอเกิดเมื่อราวๆปีคศหนึ่งเก้าห้าสอง ไปจนถึง หนึ่งเก้าหกหก ในเมืองเซาเทิร์สที่ฟลอริดา ที่สหรัฐอเมริกา สวัสดีครับ กลับมาเจอกันเป็นประจำอีกเช่นเคย และวันนี้ แอดมินได้หยิบคดีที่คิดว่าคงจะอยู่ในใจของใครหลายๆคนอยู่ โดยคดีนี้มี